สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เดินมาพาลงห้องมานะคะ ก็จะเล่นเกมอะไรก็ได้นะคะ180 วินาทีตุ๊ดนะคะวันนี้เราก็จะมาเล่นอาก้ากันนะคะ
พูดดังๆ
วันนี้เราก็จะมาเล่นอาก้ากันนะคะเราก็จะเปลี่ยนโหมดนะคะโหมดนี้ เรียนชอบเล่นค่ะ
พูดดังๆดิ
อุ้ย
ดังเอง
อุ้ยตอนนี้ มีมิตรเยอะมาก อุ้ยเยอะมากเลยอะเดียนชอบอะ อุ้ยตรงนั้น อุ้ยอุ้ยมันปล่อยอุ้ยมันปล่อยอันนี้ออกมาด้วยอะ อุ้ยอุ้ยตอนนี้ตัวเดียวก็เริ่มใหญ่แล้วนะ อุ้ยอุ้ยตอนนี้มีพวกตัวใหญ่มาไล่ล่าเราอุ้ยอุ้ยอุ้ย มันก็ว่าเฮ้ยมันกำลังจะไล่ล่าเรา โอ้ตอนนี้เราก็ปลอดภัยแล้วนะ
ดังๆ
อุ้ยเรากินได้หนึ่งตัวแล้วค่ะ อุ้ยตอนนี้ กูไม่พลาดเลย
เฮ้ยนี่คือบทลงโทษของเกมเฟ้ย
อุ้ยตอนนี้ก็ ตอนนี้เจอตัวใหญ่มากเลยอะ ตอนนี้เราก็ ไม่เจอคนไทยเลยนะเนี่ย แต่ตอนนี้เดียนก็เล่นได้เยอะมากเลยนะคะ โอ้โห อุ้ย จะเจอคนไทยไหมเนี่ย
พูดดังๆ
เราเจอตัวเล็กค่ะ เดียนกินมันไม่ได้ค่ะ เดียนโกรธมากเลย
พูดดังๆดิดังๆให้ผู้รับชมได้ยิน
เฮ้ย เมื่อกี้เจอคนไทยแล้วค่ะ เอาคนไทยโดนกินค่ะ คนไทยโดนแดกโดนใครแดกวะเดโก้ ซิสโก้อะไรไม่รู้
2 นาทีแล้ว
ตอนนี้ก็ไปเจอใครไม่รู้ว่าตัวเล็กกำลังแดกกันนั่นอยู่อ่ะอุ้ย แล้วตอนนี้เดียนก็จะเอานั้นไปใส่แล้วโอ้มันก็จะพ่นมาให้เดียนกินค่ะ อุ้ยตอนนี้เดียนชอบมากเลย โอ้ เดี๋ยวเชี่ยไอ้เหี้ยมาถ่ายหน้ากูหา พระแสงอะดีนะไฟมืด
พูดดิว่า
โอ้ยพี่180 วินาทีตุ๊ดอ่ะ
โอ้แตกตัวแตกก็
อุ้ยอุ้ยแตกแล้วค่ะอุ้ยแตกอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย อะไรวะ
อีกนิดเดียว
โอ้เดียนโอ้วันนี้ก็จะครบ180 วินาทีแล้วค่ะ วันนี้เราก็รอเฉยๆ
เอาตายเร็วๆ
โอ้ยเกิดมาเกิดมาเกิดมา กินน้ำก่อนอุ๊ย อุ๊ย เห็นโดนกินอีกแล้วอ่ะ
เอาละครับแล้วก็จบกับการ180 วินาทีนี่คือบทลงโทษของไอ
โอ้ย
เด็กโง่ๆคนหนึ่งชื่อว่าชีต้านะครับ
เลือดจบ
ซึ่งตอนนี้ก็สักประมาณ 5-6 โมงครับ <laughs> โอเคครับ
เฮ้ยบ่าย 3 อยู่เลย
จบแล้วครับ บ๊ายบาย